ครับในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมโยงวิสัยทัศน์สู่พันธกิจพันธกิจสู่เป้าหมายแล้วก็ไปถึงกลยุทธ์ขององค์กรกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เป็นรัฐบาลดิจิทัลที่สมบูรณ์ได้ครับอาจารย์ดนัยรัตน์ขอแนวทางในการเชื่อมโยงสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกันหน่อยครับ
ครับผม ครับพอเรามาพูดถึงในตอนนี้นะครับเราก็คงต้องยกตัวอย่างกันให้เห็นเป็นรูปธรรมให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับอย่างที่เราไปพูดกันเรื่องของ
ครับผม
นามธรรมอะไรตั้งหลายอย่างนะครับนั้นการเชื่อมโยงตรงนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับในส่วนของเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องขึ้นที่วิสัยทัศน์หลายคนก็สงสัยว่าวิสัยทัศน์ทำไมต้องขึ้นอยากจะทำงานเลยแต่ทำไมต้องกลับไปให้มองวิสัยทัศน์เพราะคำว่าวิสัยทัศน์คือภาพที่เรามองเหมือนกันทั้งองค์กรครับนั้นทัศนะหรือทัศน์เนี่ยมันต้องใช้ตานะฮะนั้นสิ่งที่เรามองเนี่ยมันมองภาพนั้นปึ๊กมองภาพเดียวกันพอมองภาพเดียวกันแต่ตัวเราเนี่ยอาจจะมีทักษะหรือมีความสามารถเนี่ยต่างกันในเรื่องของแขนงของศาสตร์วิชาและในเรื่องของระดับกระบอกด้วยนะฮะว่าเก่งที่สุดหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นดังนั้นเนี่ยแต่เราต้องมีภาพเดียวกันวิสัยทัศน์ตรงนี้ชัดเจนนะองค์กรถ้าคนละภาพเนี่ยไปคนละทิศเลยนะครับแต่ในภาพนั้นมันต้องถูกแตกออกมาโดยเฉพาะรัฐบาลดิจิทัลภาครัฐเนี่ยเราก็จะมีเฟรมใหญ่ของเราที่เรียกว่านะครับถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ครับผม ครับผม
prosperity นะฮะแล้วก็ protect แล้วก็ provide มันก็ไม่ต่างกับที่เรามองกันเรื่องของมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนั่นเองนะครับนั่นคือพันธกิจเนี่ยแต่ละพันธกิจเนี่ยมันก็ถูกแตกออกมาให้เป็นอะไรฮะให้เป็นสิ่งที่จับต้องได้มากขึ้นว่าวิธีการวัดผลพันธกิจนั้นต้องไปทำอะไรอย่างเช่นถ้าผมพูดถึงเรื่องของการศึกษานะครับวิชั่นของเรา เป็นเรื่องของคนที่มีการศึกษาแล้วก็สามารถที่จะอยู่ในบริบทของยุคสมัยในอนาคตได้10 ปีข้างหน้าพันธกิจก็ต้องมีการสร้างนะครับสร้างคนที่มีความสามารถในเรื่องการศึกษาแห่งอนาคตได้มีการเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ในส่วนของ Objective นี้แหละครับว่าในการศึกษานั้นจะให้เขาศึกษาใน Objective อะไรจะเป็นสื่อดิจิทัล สื่อในการเข้าไปนำใช้ในสังคมออนไลน์และต้อง นำใช้ ให้ได้ผลเท่าไหร่นะครับแล้วมีทักษะนั้นเนี่ยถึงกระบอกตรงไหนเป็นผู้นำในเรื่องสังคมออนไลน์แค่ไหนอย่างไร ใน ปีไหนอันนี้คือ Objective เอาให้ชัดเลยนะฮะพอชัดเสร็จปุ๊บ มันได้ประโยชน์อะไรครับการมี Objective ที่ชัดรูปธรรมครับว่าเขาต้องเตรียมคนเงินงบประมาณทั้งหมดเนี่ยเข้าไปสร้างให้บรรลุ Objective นั้นเนี่ย ให้สำเร็จในกรอบของทรัพยากรใน Objective นะครับในส่วนของ ที่ผมพูดไปทั้งนี้นะครับ เราจะเห็นว่าในจุดอันหนึ่งที่ผมอาจยังไม่ได้พูดเมื่อกี้แต่ขอเสริมขึ้นมา
ครับผม
2คำก็คือคำว่า value นะครับหรือ core value หรือค่านิยม ค่านิยมองค์กรเนี่ยเมื่อกี้เราบอกแล้วคนมีความสามารถต่างกัน และในความสามารถที่คล้ายกันก็มีกระบอกระดับขั้นสูงถึงขั้นเริ่มต้นก็ต่างกันอีก แต่การมี core value ขององค์กรหรือค่านิยมองค์กรเนี่ยทำให้คนในองค์กรเนี่ยสามารถ มีค่านิยมเดียวกัน ค่านิยมเดียวกันแปลว่าอะไร นิยมคุณค่าเดียวกัน แล้วมันสร้างอะไรฮะ มันสร้างทำให้เกิดการปลองดองในองค์กรบนทักษะที่หลากหลาย และ กระบอกของทักษะที่มีขั้นลำดับขั้นที่แตกต่างกัน ค่านิยมจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้อง cut across หรือตัดแนวนอน ให้ทุกคนสามารถที่จะประคองแล้วก็เดินทางไปร่วมกันได้ อีกคำหนึ่งก็คือบนคำว่า objective ที่ผมบอกว่าเอาไว้เป็นกรอบในการจัดสรรทรัพยากรในการใช้ ทรัพยากรอย่างไรคือ strategy นะฮะแต่
ครับผม
objective เนี่ยเป็นกรอบในการจัดสรรทรัพยากรละ ทีนี้คำว่า goal ล่ะหรือคำว่าเป้าหมายเนี่ยมันก็คือเป็นกลุ่มของ objective
ครับ
นะครับที่เอามาร่วมกันนะครับถ้าดูมือนะครับ vision แตกลงมาเป็น mission นะครับแตกลงมาอีกทีเป็น objective นะครับแล้วก็เป็น strategy ส่วนในส่วนของ core value หรือว่าค่านิยมอ่ะมันจะตัดแนวนอน
ครับ
ระดับตรง mission เลยนะครับว่าทุกๆคนเนี่ยจะต้องอยู่บนความปลองดอง บนนิยมคุณค่าเดียวกัน แล้วกลุ่มของ objective ก็จะสามารถที่จะกรุ๊ปออกมาเป็น goal แต่ละ goal แต่ละ goal นะครับออกมาได้นะครับ ในบทถัดไปเราอาจจะมีการขยายความเรื่องนี้อีกไหมฮะอาจารย์กัน
ก็อาจจะเป็นเรื่องของประโยชน์ว่าทำแล้วจะเกิดประโยชน์อะไรบ้างกับองค์กรนะครับแต่สิ่งที่ผมได้จากอาจารย์ก็คือในตอนนี้นะคือ
ครับผม
keyword หนึ่งที่สำคัญก็คือค่านิยมอ่ะก็คือเหมือนทัศนคติหลายๆอย่างของคนในองค์กร ถ้าเรามีทัศนคติเชิงบวกที่พัฒนาองค์กร องค์กรก็จะไปด้านบวก แต่ถ้าในกรณีที่เราดันแปลค่านิยมไปสู่ทัศนคติเชิงลบ
ครับ
เช่นไม่ได้ทำอะไรเพื่อองค์กรแต่เน้นแต่ตัวเอง ผมว่าประสิทธิภาพหรือผลของมันก็ไม่น่าจะออกมาเป็นเชิงบวกนะ
ถูกต้องครับมันจะเปลี่ยนคำว่า
ใช่ไหมครับ
me เป็น we หรือคำว่าฉันเป็นคำว่าเราทุกคนครับผม
ว้าวเป็นคำคมปิดตอนนี้ได้ดีเลยครับในตอนหน้ามาติดตามเรื่องประโยชน์ของการเชื่อมโยงวิสัยทัศน์สู่กลยุทธ์กันครับ
ครับผม ครับ